พบกันเช่นเคยกับช่วงย้อนรอยแมตช์มวยปล้ำในอดีต โดยเราจะนำมาเล่าสู่กันฟังกันอีกครั้ง หลังจากได้พ่ายแพ้ให้กับ The Rock ทำให้เส้นทางการเป็นนักมวยปล้ำของ John Cena ก็เริ่มไม่เฉิดฉาย ชื่อเสียง แชมป์โลก การเป็นคู่เอกก็ไม่ได้สัมผัสเลย ซ้ำยังอดีตเบอร์หนึ่งของสมาคมก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้ง หลังจากห่างหายไปนานกว่า แปด ปี Brock Lesnar กลับมาสังเวียนอีกครั้ง พร้อมกับท้าทายซีนาว่าใครกันแน่คือเบอร์หนึ่งตัวจริง ด้านของ John Cena ที่จะต้องชนะในครั้งนี้ให้ได้ เพื่อจะให้ตนอยู่เป็นเบอร์หนึ่งและกอบกู้ชื่อเสียงให้กลับมาได้อีกครั้ง ทางด้านของ Brock Lesnar ที่ได้กลับมาครั้งนี้ก็หวังว่าจะกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งได้อีกครั้ง การที่โค่นซีนาได้ก็เท่ากับว่าตนได้กลายเป็นเบอร์หนึ่งโดยทันที พบกับการต่อสู้โดยมีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน John Cena ปะทะ Brock Lesnar ในแมตช์ที่ไม่มีกฎกติกา ศึก Extreme Rules ปี สองพันสิบสอง คนนี้ดีกรีไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าเป็นนักสู้มาตั้งแต่เด็ก เคยเป็นแชมป์มวยปล้ำสมัครเล่นในระดับมหาวิทยาลัย มาสู่มวยปล้ำอาชีพก็เป็นถึงระดับแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่อายุน้อยที่สุดอีกด้วย ในวัย ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น พอไปสู่วงการมวยกรง เอ็ม เอ็ม เอ ก็สามารถคว้าแชมป์ของ ยู เอฟ ซี ในรุ่นเฮฟวีเวทมาครองได้สำเร็จ เรียกได้ว่าเป็นนักสู้ขนาดแท้จริงๆ นี่คือการกลับมา ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อีกครั้งของบล็อก และเปิดตัวตามออกมากับผู้เป็นหน้าเป็นตาของสมาคม เขาก็คือ John Cena ปัจจุบันก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเขาผู้นี้มีดีกรีเป็นแชมป์โลกถึง สิบหก สมัยเลยทีเดียว อีกทั้งยังเป็นผู้แบกรับสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มาตลอด สิบ กว่าปี เป็นพระเอกผู้ไม่เคยยอมแพ้ ไม่เคยย่อท้อใดๆ เจ้าของคำกล่าว Never give up จงอย่ายอมแพ้ และดูเหมือนว่าชื่อเสียงและผลงานของทั้งคู่ไม่มีใครน้อยหน้าไปกว่ากัน มาดูกันว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีนี้ใครจะเป็นผู้ชนะอีกไม่กี่อึดใจเท่านั้น สไตล์ของบล็อกคือการต่อสู้แบบมวยกรงขนาดแท้ การกลับมาในรอบนี้ Brock Lesnar โหดมากกว่าเดิม John Cena ถูกฟันศอกหัวแตกทันที แมตช์เริ่มได้ไม่นานก็เลือดตกยางออกกันแล้ว เดือดแน่นอนแมตช์นี้ ซีนาเริ่มเสียเปรียบแต่ก็สู้ไม่ถอย ซีนาพยายามใช้ทักษะและใช้พละกำลังเล่นงานบล็อก แต่ซีนาเลือดไหลออกมาเยอะเอามากๆ จนกรรมการต้องเข้ามาเช็คอาการ พร้อมกับเรียกแพทย์สนามขึ้นมาดูอาการ บอกเลยครับว่านี่คือการแตกจริงและเจ็บจริง ต้องบอกก่อนนะครับว่าจากการไปต่อย ยู เอฟ ซี ของพี่บล็อก พอกลับมา ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อีกครั้ง สไตล์การปล้ำของพี่แกโหดและเถื่อนกว่าสไตล์การปล้ำสมัยก่อนอย่างลิบลับเลย ตัดกลับมาที่แมตช์ดูเหมือนว่าซีน่าเลือดออกเยอะมากจริงๆเช็ดแล้วเช็ดอีกเลือดก็ยังไม่หยุดไหลเลยจน John Cena ตกเวทีกรรมการเลยลงมาดูอาการของซีน่าข้างล่างเวทีซีน่าก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาคือซีน่าแกใจสู้เกินร้อยอยู่แล้วอันนี้ไม่เถียงนะครับแต่สภาพร่างกายค่อนข้างแย่เลยบาดแผลแตกที่ศีรษะค่อนข้างลึกเลยทีเดียวเลือดก็ไหลออกมาไม่หยุดเลยแพทย์สนามต้องขึ้นมาปฐมพยาบาลหลายรอบเอามากๆแต่ทว่านี่คือแมตช์แห่งศักดิ์ศรีซึ่ง Brock Lesnar ตอนนั้นก็ขึ้นชื่อว่าเป็นอดีตแชมป์โลก ยู เอฟ ซี ด้วยมาถึงพี่แกจัดหนักก็เลยไม่สนอะไรทั้งนั้น ซีน่าพยายามสู้บล็อกตัวไว้ด้วยการฟันศอกซีน่าเสริมแรงเอาไหล่กระแทกใส่บล็อกบล็อกกระเด็นไปหลับคาเวทีซีน่าไม่รอช้าจะพุ่งชนไหล่กระแทกอีกครั้งแต่บล็อกก็รู้ทันวิ่งชนซีน่าไปเต็มๆซีน่าล้มทั้งยืนสภาพตอนนี้ Brock Lesnar เหมือนยังไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อยกลับกันด้านของซีน่าสภาพแย่มากๆเจ็บหนักจนแทบจะยืนไม่ขึ้นอยู่แล้วศึกครั้งนี้คงหนักเอาการจริงๆสำหรับ John Cena Brock Lesnar ต่อยซีน่าต่อยซะจนเลือดของซีน่าเปื้อนมือของบล็อกบล็อกตามมาเล่นงานซีน่าอย่างต่อเนื่องใส่ท่าล็อกคิมุระจับแขนของซีน่ามาหักซีน่าพยายามดิ้นจนหลุดซีน่าหนีลงมาพักข้างล่างเวทีบล็อกก็รีบตามมาเล่นงานติดๆไม่ให้ซีน่าได้พักบล็อกหักแขนซีน่าต่อทันทีก่อนที่จะเหวี่ยงไปอัดกับที่กั้นคนดูซีน่าเจ็บปวดแสนสาหัส Brock Lesnar เหวี่ยงซีน่าขึ้นไปบล็อกกระทืบซีน่าอย่างไร้ความปราณีต่อด้วยแทงเข่าเสร็จแล้วก็เอาโซ่มาพันขาของซีน่าเอาไว้เพราะ Brock Lesnar เล่นงานซีน่าต่อแบกซีน่าไปแขวนไว้กับเสาของเวทีเท้าซีน่าก็ถูกโซ่พันอยู่ด้วยสภาพตอนนี้ Brock Lesnar เป็นฝ่ายคุมเกมได้เกือบจะสมบูรณ์แบบแล้วสถานการณ์ตอนนี้ยังคงเป็น Brock Lesnar ที่ยังเล่นงาน John Cena ได้เหล็กซีน่าเจ็บปวดรวดร้าวดิ้นพล่านเลยตนแทบจะสลบอยู่แล้วบล็อกเดินมาหากรรมการที่สลบอยู่ Brock Lesnar โชว์พลังโดยการหิ้วกรรมการขึ้นไปบนเวทีด้วยมือแค่ข้างเดียวราวกับว่ากรรมการเบาเหมือนอย่างกับนุ่นและนี่ก็แสดงให้เห็นว่าสภาพร่างกายของ Brock Lesnar ตอนนี้ยังคงสมบูรณ์แบบเรี่ยวแรงแทบจะไม่ลดลงเลย Brock Lesnar ขึ้นมาบนเวทีเห็นซีน่าคลานขึ้นมาพร้อมกับมือที่มีโซ่มาด้วยบล็อกจึงเหยียบมือของซีน่าซะเลยแกจะเอาโซ่มาทำอะไรไอ้แรปเปอร์หัวเกรียนว่าแล้วบล็อกก็เอาโซ่นั่นโยนทิ้งไปแล้วบล็อกก็มาใส่ท่าไม้ตายพายุทอร์นาโด เอไฟ แต่เจ้ากรรมตอนเหวี่ยงดันไปชิ่งโดนกรรมการชาวโรเมซันซะงั้นและเหมือนเดิมกรรมการหลับคาที่ บล็อกไม่สนใจอะไรจับกดแต่ก็ลืมไปว่ากรรมการยังสลบอยู่จึงไม่สามารถนับได้แต่บล็อกก็ยังจับกดอยู่เวลาผ่านไปหลายวินาทีจนกรรมการคนใหม่ขึ้นมานับแทนแต่ก็นับได้แค่สองเท่านั้นบล็อกหงุดหงิดกับกรรมการคนนี้มาก ได้แค่สองเองนะครับพี่สองจริงๆครับผมนับเองกับมือเลยบล็อกได้ฟังแล้วถึงกับฉุนขาดจึง clothesline ใส่กรรมการกระเด็นเลยบล็อกโมโหมากจึงลงไปเอาบันไดเหล็กขึ้นมาจัดที่จัดทางเตรียมกระทืบซีน่าต่อซีน่าที่สภาพย่ำแย่เอามากๆแต่ก็ไม่เคยคิดจะยอมแพ้ทำท่าล้อเลียนใส่บล็อก You can see me กระจอกคอยบยันบอกกูหรอกโซบล็อกได้ฟังดังนั้นจึงของขึ้นเลยมาเล่นงานซีน่าต่อทันทีซีน่าก็พยายามสู้แต่ก็สู้ไม่ไหวซ้ำยัง ซีน่าตะโกนลั่นแล้วก็ใช้แรงสุดกำลังยก Brock Lesnar ตัวลอยขึ้นมาแล้วก็เอาหลังของบล็อกไปฟาดกับบันไดจังหวะที่ซีน่าลงมานอนเจ็บอยู่ข้างล่างนั้น Brock Lesnar ก็ฟื้นตัวมาพอดีบล็อกหันมามองรอบๆไอ้ซีน่ามันอยู่ตรงไหนฟะบล็อกดันหาซีน่าไม่เจอซะงั้น ซีน่านอนกองอยู่ข้างล่างเวทีซีน่าก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาอยู่ขอบเวที Brock Lesnar ก็เลยเห็นว่าแล้วบล็อกก็วิ่งเสริมแรงกระโดดอาศัยซีน่าไปอย่างแรงแรงซะจนเจ้าตัวก็ได้ตกลงไปด้วยจังหวะที่บล็อกตกลงมานั้นดูเหมือนว่าจะได้รับบาดเจ็บที่เข่าแต่พี่แกก็ฝืนทนสู้ต่อพร้อมกับชูมือบอกว่าพี่ยังไหวบล็อกทำมือเรียกซีน่าบอกให้ขึ้นมาสู้ซีน่าก็ตะเกียกตะกายขึ้นมาอีกครั้งยืนอยู่ขอบเวทีบล็อกจึงวิ่งเสริมแรงอีกครั้งวิ่งเสริมแรงกระโดดอาศัยซีน่าแต่ทว่าซีน่าดันเอาโซ่เส้นโตมาต่อยกระบาลของบล็อกบล็อกเลยหลับกลางอากาศทันที ถึงที่คอยบังนะสู ซีน่าตามขึ้นมาบนเวทีบอกให้ Brock Lesnar ยืนขึ้นมาจังหวะนี้เอง Brock Lesnar ก็มีแผลแตกแล้วเพราะโดนโซ่เมื่อกี้ Brock Lesnar ยังยืนมึนอยู่ซีน่าตั้งท่ารอจะใส่ท่าไม้ตาย เอ เอ และก็เรียบร้อยซีน่าจับ Brock Lesnar ใส่ท่าไม้ตายอัดไปกับบันไดเหล็ก จบแมตช์เป็นฝ่ายของ John Cena ที่คว้าชัยชนะเอาไว้ได้ด้วยความไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้ สู้กันเดือดเอามากๆแมตช์นี้หัวแตกเลือดอาบกันตั้งแต่ต้นแมตช์เลย Brock Lesnar ก็ดูดุดันทรงพลังและโหดเอามากๆส่วนซีน่าก็อึดและทนมากจริงๆซึ่งส่วนใหญ่บล็อกจะเป็นฝ่ายได้เปรียบมาตลอดแต่ดันไปพลาดตอนท้ายที่โดนซีน่าเอาโซ่มาต่อยใส่ศีรษะอย่างรุนแรงแล้วก็จับใส่ท่าไม้ตายอัดไปกับบันไดเหล็ก ดังนั้นจะแพ้มันก็ไม่แปลกครับเพราะว่าตอนนั้น John Cena คือพระเอกของสมาคมสมาคมจะไม่ให้เบอร์หนึ่งต้องแพ้แบบนี้แน่นอน แต่ทว่าโดยรวมแล้วแมตช์นี้สนุกมันดุเดือดจริงๆ Brock Lesnar และ John Cena ทางเราจะดีใจเป็นอย่างยิ่งถ้าหากการนำเสนอแมตช์มวยปล้ำของเราสามารถทำให้ผู้ชมที่ไม่เคยดูมวยปล้ำมาก่อนหรือไม่ได้ดูมวยปล้ำมานานได้หันมาสนใจและชื่นชอบในการดูมวยปล้ำอีกครั้งแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย